เรามา อิสติอา เลือดเรามาเป็นเดือน บางครั้งก็หลายเดือน มาติดติดไม่หยุดเลย ซึ่งทำให้เรารับรู้เลยว่าเป็นอิสติฮาดะห์เป็นเลือดเสีย อยากทราบว่าตอนเป็นอิสติฮาดะห์ตอนเลือดเสียนั้น เราจะทำละหมาดได้ไหม จะถือศีลอด ชดได้ไหม จะอ่านอัลกุรอานได้ไหม นี่คือประเด็นคำถาม ซึ่งในทำนองนี้เคยถามมาแล้วที่ผ่านมาอาจจะลืมกันบ้าง ถามอีกผมก็ต้องอธิบายต้องตอบอีกนะครับ ซึ่งเมื่อท่านถามว่า เลือดอิสติฮาดะห์ มาเป็นเดือนเดือนถึงขั้นหลายเดือน ที่ท่านถามว่า จะละหมาดได้ไหม จะถือศีลอดรอมฎอนชดได้ไหม จะอ่านอัลกุรอานได้ไหม นี่คือประเด็นคำถามนะครับ พี่น้องครับพี่น้องฟังนะครับฟังให้ดีฟังให้ชัดฟังให้ถนัดถนีจำให้แม่นจำจนขึ้นใจถึงแม้ว่าความจำเราน้อยเราขี้ลืมเราก็ทวนบ่อยๆมันก็กันลืมได้ ขี้ลืมทีหนึ่งแล้วไม่ค่อยทวน ทีนี้ยิ่งลืมเข้าไปใหญ่ พี่น้องครับ กรณีเลือดอิสติฮาดะห์ที่ว่าเนี่ย ศาสนาไม่ได้ห้ามในการถือศีลอดแต่ประการใด อนุญาตให้ถือศีลอด และซอ ในการถือศีลอดนั้นและได้ผลบุญในการถือศีลอดนั้น เช่นเดียวกัน ที่ไม่ได้คือเฮด มาประจำเดือนไอ้นั่นไม่ได้ ถือศีลอดก็ไม่ได้อ่านอัลกุรอานก็ไม่ได้ละหมาดนี่ฮารอมแล้ว ถือศีลอดไม่ได้แล้วก็ฮารอมด้วยนะ ส่วนเลือดอิสติฮาดะห์ละหมาดวาญิบยังต้องทำ ทิ้งไม่ได้นะละหมาด5 เวลานะ เพียงแต่ว่า น้ำละหมาดของเรานั้น เราต้องทำให้เข้าวักตู วักตูเข้าต่อทำถ้าวักตูไม่เข้าทำไม่ได้สำหรับคนเป็นอิสติฮาดะห์ เช่นเดียวกันกับคนที่เป็นซุลซุบูล คนที่มีเยี่ยวกะปิกะปรอยนะ มาพร่ำเพรื่อกะปิกะปรอย มาแล้วมาอีกมาซ้ำมาซาก ฮุกกมเดียวกันกับคน กับคุณผู้หญิงที่เป็นอิสติฮาดะห์ แต่ถ้าคนธรรมดาแบบเราท่านไม่ใช่ซุลซุบูลไม่ใช่อิสติฮาดะห์คนปกติ อันนี้ทำน้ำละหมาดได้ทุกเวลา จะละหมาดซุฮรีเที่ยงครึ่งโล ทำแล้วน้ำละหมาดตั้งแต่7 โมงเช้าก็ไม่เป็นไรซอก และยังคงรักษาน้ำละหมาดนั้นไม่เสียจนกระทั่งเขา อาซานซุฮรี ก็ใช้น้ำละหมาดนั่นแหละ เข้าใจนะครับ แต่กรณีคนเป็นอิสติฮาดะห์หรือซุลซุบูล ชารัตในการซอน้ำละหมาดของเขาจะต้องเข้าวักตูก่อน วักตูไม่เข้าเอาไม่ได้นะไม่ซอนะ เมื่อเข้าวักตูก็ไปล้างให้เรียบร้อย ปกปิดให้ดีแล้วก็เอาน้ำละหมาด แล้วก็ละหมาดเลย อย่ารั้งรอ เว้นแต่ว่ารอจะละหมาดญะมาอะห์ไอ้นั้นไม่เป็นไร นั่นในแง่เป็นอิสติฮาดะห์ เช่นเดียวกัน เมื่อละหมาดซอและวาญิบต้องละหมาดนะ การถือศีลอด ก็ซอเช่นเดียวกัน ที่ถามเมื่อกี้ถือศีลอดชด ก็ซอและได้ผลบุญ อ่านอัลกุรอานก็ได้ จับอัลกุรอานก็ได้กระทบอัลกุรอานก็ได้ ทูลอัลกุรอานก็ได้ เพราะคนเป็นอิสติฮาดะห์ฮุกมของเขาเหมือนกับคนปกติ จะต่างตรงที่ การเอาน้ำละหมาดเท่านั้นแหละ และน้ำละหมาดของคนเป็นอิสติฮาดะห์นี้ นอกจากจะต้องเอา เมื่อเข้าเวลาของละหมาดแล้ว น้ำละหมาดของเขาใช้เฉพาะฟารดูเดียวจะละหมาดอาซัดข้างหน้า ก็ต้องไปล้างใหม่เอาน้ำละหมาดใหม่ ถึงแม้ว่าไม่ได้ตดไม่ได้กระทบไม่ได้อะไรนี่ ก็ตาม เข้าใจนะ นั่นคือกรณี คนที่เป็นอิสติฮาดะห์ และจะแนะนำว่าถ้าท่าน เลือดมามากขนาดนั้น ลองไปหาคน มีความรู้และคนซอและห์ทำน้ำให้ท่านกิน เพื่อว่าจะมีอะไรแทรกซ้อนเข้าไปในตัว เพราะถ้ามียินอาศัยในเรือนร่างของมนุษย์ ยินอาศัยเดิมพระองค์อัลลอฮ์สร้างมาจากไฟ ถ้ามันอยู่ในร่างมนุษย์นานๆเลือดของมนุษย์ก็จะเสีย เลือดจะกลายเป็นสีดำ เมื่อเลือดจะเสียมันส่งผลสมรรถนะอย่างอื่น พลอยให้ ตกต่ำด้วย เลือดเสียทำให้สมรรถนะอย่างอื่นก็พลอยย่ำแย่ไปด้วย เรื่องนี้อย่าประมาท เพราะไม่แน่ในบางครั้ง ถึงแม้ว่าเราไม่ได้มีเรื่องมีราวกับเขา แต่มนุษย์ เมื่อเขาอิจฉาในความดีหรือความได้ของเรา มันก็ทำทุกวิถีทาง เพื่อจะให้เรานั้น ตกทุกข์ได้ยาก เจ็บป่วยเจ็บไข้ ไม่ทำอย่างนี้มันก็ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ไม่ได้มันก็ทำอีกอย่างนึง ฉะนั้นอย่าประมาทนะครับ แต่นั่นแหละ คนที่จะอ่านนู่นนี่นั่นทำน้ำให้กับท่าน จะต้องเป็นคนที่มีความรู้นะครับและเป็นคนที่ซอและห์ ถ้าคนธรรมดาแค่อ่านได้แต่น้ำนั้นจะไม่เป็นยา เนี่ยเขาเรียกว่าฮิกมัตที่พระองค์อัลลอฮ์ให้ ความรู้ทีหนึ่งแล้วฮิกมัตอีกอย่างหนึ่ง บางคนความรู้มีแต่ฮิกมัตอัลลอฮ์ไม่ให้ แต่บางคนอัลลอฮ์ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งฮิกมัต พี่น้องครับ ในชีวิตผมเคยเจอเคสแบบนี้ มาหลายคนแล้ว และที่น่าแปลกประหลาด นี่จะเล่าเป็นอุทาหรณ์กับสิ่งที่เราพบเองเจอเอง เด็กอายุ17ปี อยู่ม.5 จะขึ้นม.6 เป็นลูกสาวคนเดียวของเขาด้วยและคนมีฐานะด้วยนะ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นเมื่อสมัยประมาณสัก 4-5 ปีที่ผ่านมา กรณีแบบนี้แหละ เขามีลูกสาวคนเดียวลูกชายเขาก็ไม่มี ลูกสาวเขาคนเดียวเขาตระกูลลูกไม่ดก มะของเขาอีกทีนึงก็มีเขาคนเดียวอีกนั่นแหละเขาไม่มีพี่ไม่มีน้องและพอเขาได้สามีเขาก็มีลูกอีกคนหนึ่งแล้วได้ลูกคนเดียวโดดๆทำให้ลูกนะคือทุกอย่างของพ่อแม่ แต่ก็วาสนาเขาดีนะเขาเลี้ยงลูกดีลูกสาวคนเดียวก็จริง แต่ว่านอนสอนง่ายเด็กอยู่ในกรอบเด็กเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนเก่งด้วย หน้าตาก็ดีด้วยนะ แต่ประเด็นคือ มีประจำเดือนมาตลอดติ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 ดกัน7 เดือนเต็มๆไม่ใช่แค่นั้นนะ ผมที่อยู่บนหัวนี่ทยอยร่วง เป็นกระจุกกระจุกกระจุกจนกระทั่งหัวล้าน และพี่น้องนึกสภาพดูสิว่า เด็กผู้หญิงวัย17 ปีหัวล้านหน้าตาดีพอหัวล้านเนี่ย มันก็ไม่น่าดูแล้วแหละ คนที่เป็นปะเป็นมะแน่นอนเป็นห่วงแล้วเป็นห่วงอีกไม่รู้จะทำยังไง เขารักษาเขาบอกตรงไหนดีเขาก็ไปรักษาตรงนั้น ไปจนกระทั่งโรงพยาบาลเปาโลถึงกรุงเทพด้วย เขาคนมีตังค์ พี่น้องครับ ปรากฏว่า ก็ยังคงสภาพเดิม คือทรงกับสุดยังคงมาอย่างนั้น และแล้ว เขาก็ได้ไปขอน้ำให้เขาทำ เขาไปขอ2 ขวดนะครับพี่น้อง2 ขวดขวดขนาดเล็กๆขนาด ขวดที่เขาขายกัน ขวด10 บาท ไม่ถึงลิตรขวดสวยๆนะ ไม่ถึงลิตรขวดผอมๆยาวๆ2 ขวด ทีนี้เขาก็บอกให้กินเวลานั้น กินไป ครึ่งขวด ผ่านไปวันหนึ่งเขาก็โทรมาบอกว่า มามากกว่าเดิม ไอ้ฝั่งคนที่ถามไอ้ฝั่งคนที่ทำให้นะก็ถามกลับว่าน้ำหมดหรือยัง เขาก็ฝั่งนู้นก็ตอบว่าไม่หมดทีเขาว่าใจเย็นๆให้น้ำหมดก่อน พอผ่านไป2 วันกว่าๆเกือบจะ3 วันน้ำหมด เขาก็โทรมาอีกเขาโทรมาบอกว่าน้ำ เลือดของเขาหยุดกรึบแล้ว หยุดไม่มาเลย ทีนี้ เขาก็เป็นห่วงเรื่องเส้นผมเหลาทีนี้ และที่น่าแปลกที่สุดนะครับพี่น้อง เส้นผมที่ว่าร่วงเมื่อกี้เนี่ย ก็เริ่มโผล่ออกมา ก็คือเริ่มงอกออกมาแต่ที่ตกใจ ทุกเส้นที่โผล่ออกมาเป็นสีขาวหมดเลย นั่นน่ะ ความที่มันอยู่นานในร่างกายของคนทำให้เลือดเสีย แต่เขาก็ พยายามเหมือนกัน แต่คนที่ทำให้นะก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวสักพัก เขาก็จะกลายเป็นสีดำนั่นแหละ แต่ด้วยการอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอยาวขึ้น มาเริ่มดำเว้ย จนกระทั่งดำและก็ ปัจจุบันนี้ดำแววเลย กลับสวยกว่าเดิมด้วยซ้ำไปแล้ว นั่นจะบ่งบอกว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นมัคลุกที่อัลลอฮ์สร้างเรามองไม่เห็น ยังมีมากยังมีอีกมากและมากกว่ามัคลุกที่เราเห็นด้วยซ้ำไป เลยเราอย่าประมาทเรื่องนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอย่าลืมคนที่ให้คุณให้โทษคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในบางครั้งคนเรา การที่เราจะเจ็บตัวมันต้องมีสาเหตุแหละลมรถมันเจ็บ ชนประตูนั้นมันเจ็บ แต่อยู่ดีๆมันเจ็บไม่มีสาเหตุเนี้ยมันน่าคิดนะ มีคนที่ พอจะมีความรู้พอที่จะอยู่ในกรอบในร่องในรอย ไปหาเขาสักนิดให้เขาทำยาให้สักหน่อยน้ำธรรมดา แต่เมื่อเป่าดุอาเข้าไป ก็จะแปรสภาพเป็นยา จะหายไม่หายก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานู่นแหละ เหมือนเราปวดหัวกินยาพารานั่นแหละจะหายไม่หายอัลลอฮ์นี่แหละทำไม่ใช่ยา เข้าใจนะ นี่อะไรก็ไม่ได้นู่นก็ชิริกนั่นก็ชิริกไม่รู้อะไร อัลลอฮุอักบัร อย่าประมาทนะครับพี่น้องในยุคสมัยปัจจุบันถึงแม้ว่าวิวัฒนาการมันจะเจริญมาก ถ้าเทียบกับสมัยก่อนนี้สมัยนี้เจริญมาก แต่เราอย่าลืมว่า ของสกปรก มันไม่ได้หายไปหมดมันยังมีอีกเยอะแยะ ฉะนั้นอย่าประมาท ผ่านไปคำถามข้อแรกที่พี่น้องถาม ที่พี่น้องถามเมื่อกี้ว่า เรามา เลือดเรามาเป็นเดือนเดือนต้องละหมาดหรือเปล่าก็ได้ชี้แจงเรียบร้อยแล้ว